ครับตัวไข่เมื่อวานเนี่ย ใบ ห่อใส่กันเลยครับเงานี่เลยนี่ก้อนี่แหละมาเมื่อนี้ถือน้ำ น้ำคือชีวิตอีหลีครับ ใบเปเล็บเสียบบาทิน ใบเปพ่ายออก ไม้ออกครับ เมื่อวานนี่ใบมันห่อ ใบมันเหี่ยว เขาว่าห่อเหี่ยวมาจากใบไม้นี่แหละ เปรียบเทียบก็ใบไม้นะว่าห่อเหี่ยว เมื่อนี้ชื่นบานเลยครับ แบนออกเต็มที่เลยมื่อนี้ เพื่อนได้น้ำด้วยครับนี่ น้ำคือชีวิตอีหลีเด่นนี่ มื่อนี้ก็หายไปแล้วครับ นี่ หายน้ำไปแล้ว มื่อนี้ครับ ของดีครับสีบอกครับ ของดีมาแล้วของดีสองหน่วยครับ ของดีสองหน่วย ออกสมแล้วออกเหลืองแล้วครับเสียเอาลงมือนี้แหละครับนี่ บักฮุงสุกบักฮุงสุก ได้กินแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้หมอสำหรับกินดิบเลยครับนี่ตำเพิ่นสิกรอบๆเด้ น้อยสุกก็แซ่บคือดอกว่า ปล่อยให้เพิ่นสุกอยู่ กินแต่บักฮุงเตี้ยหลายก็เลยเลยบ่ค่อยได้กินตัวนี้ ก็เลยปล่อยให้มันสุก ปล่อยให้สุก <laughs> ปล่อยให้สุกปล่อยให้สุก อ่า จะได้เอาลงมือนี้แล้วครับ นี่ครับน้ำ ต้นนี้ ต้นนี้หมอกินสุกครับแต่ว่ากัน เหลืออยู่หน่วยเดียว เหลือหน่วยเดียว เหลือหน่วยเดียว คนบอกกันอยู่ข้างทาง แทรกเข้ามา <laughs> ขออภัยครับ <laughs> เอาแบบ เอาแบบ เอาได้กินนั่นนี่ลีละ ครับนี่คือต้น ต้นเหมาะสำหรับกินดิบ แต่ก็มีสุก กินด้วยสุกก็แล้วหลายหน่วยแล้วแหละ เนื้อเนื้อเขาสิกรอบด้วยครับเหมาะสำหรับตำ สุกกระแซบคือกันสุก สุกหวาน หวานเลย แต่หน่วยมันบ่ยาวครับหน่วยบ่ยาวหน่วยอกปอกหน่วยปลอม เป็นบักฮุงน่าจะเป็นบักฮุงพันธุ์พื้นเมืองนี่แหละครับนี่ บักฮุงพันธุ์พื้นเมือง ฮุงพันธุ์พื้นพื้นเมืองครับ เสร็จแล้วมาเอา แถว บันไดมาขึ้นเอาครับ หามัน เอามือไม้สุมันก็สิตอกแตกบ่งาม เอาบันไดมาขึ้นเอาเลยครับนี่ เอาดูบรรยากาศทั่วๆไปครับ บรรยากาศทั่วๆไปแดดก็คักอยู่ เสียดายแต่ต้นนี้แหละครับนี่ ลิ้นจี่ปีกายนี่ พระเอกนี่ครับเป็นพระเอกเป็นนางเอกอย่างคักได้นี่ต้นนี่ เป็นจน งาสิหักหมดเลยครับ ปีนี้บ่มีพอหน่วย จักเป็นจังได ตั้งใจว่าสิได้โซ่คักๆในปีปีนี้ อุตส่าห์ ตัดแต่งกิ่งให้มันโป่ง ขึ้นไปตัดแต่งกิ่งเลยครับนี่บ่ธรรมดาเลย บัดผลปรากฏว่า บ่มีพอดอกบ่มีพอหน่วย บ่มีพอดอกบ่มีพอหน่วย <laughs> ครับ อ่ะมื้อนี้เพิ่นก็ แดดคักอยู่ครับ คือเป็นนำบรรยาเอ่ออากาศบ่ อากาศร้อนเกินไปหรือว่าหนาวบ่เถอะบ่พอบ่ มันก็เลย มันก็เลยบ่ออกดอกออกผลครับ นี่ บาดนี้ก็เลยให้ได้แต่ดูใบ ใบเพิ่นก็เขียวอยู่เดะ บ่มีหมากบ่มีหน่วยปีนี้ ถือว่า บ่ได้บ่ได้ผล จักเบ็ดจักหน่วยเลย ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อครับลิ้นจี่ ทางนี้บ่ได้พอหน่วยครับโอ้ยแดดกำลังมาครับ พยากรณ์ว่าวันที่สามถึงวันที่หกสิมีฟ้าฝนฟ้าคะนอง ก็รออยู่เด้อครับเด้อฟ้าฝนก็ได้ เอามาตกแน่เถอะมาหุ้ง แหงเหี่ยวอยู่เห็นหุ้งหน่อย ครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เห็นบรรยากาศ ทงอีดวงครับ ควายก็ยังมีอยู่เด้อควาย ควายก็ยังมีอยู่ แต่ควายคู่มือบ่ได้ไถนาดอกครับ ควายคู่มือนี่ บ่ได้ไถนาคือแต่กี้คู่มือก็ไถนาเขาใส่ เทคโนโลยีไปแล้วครับควายสบายคนเป็นขี้ข้าแล้ว เอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ